ทางนอก ทักมาว่าคิดฮอดเด้อที่ฮักว่าซั่น ข้อยก็อึ้งไปโดนเติบเนาะตอนนั้นอึ้งไปโดนเติบข้อยก็ย่างเข้าไปถามไผอันนี้วะ อ่าเพิ่นว่าอ้ายฮักเพิ่นว่าอ้ายฮักเจ้าตี้บ่ฮักกันแบบนี้วะข้อยก็ปะโทรศัพท์แล้วข้อยก็ย่างหนีเข้าห้องข้อยเนาะ ตอนนั้น จะค่ายแรงอีหลีใด จะค่ายแรงทั้งๆที่หาคืนดีเนาะ คืนดีกันได้สองมื้อ ครับสบายดีผู้คูเบิร์ดสุขุสุคนแล้วก็ เอฟ ซี เบิร์ดสุคนเนาะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Man Nee โป๊ะเซะคือเก่านะทุกคน ก็คือมีน้องผู้หนึ่งเนาะแล้วก็หลายๆคนเพิ่นขอมาว่าอยากให้เล่าเรื่องที่ข้อยอกหักอ่าตอนสมัยเรียนครั้งแรกอะต่อแน่ว่าซั่นเนาะ ข้อยก็สิมาเล่าให้ฟังตอนนั้นก็คือหลังจากที่เราได้ขอคืนดีข้อยเนาะข้อยใจอ่อนกว่าพักหนึ่งเนาะตอนนั้นก็ได้ พอคืนดีไปแล้วได้สองมื้อบัดนี้มีผู้บ่าวทหารทักมาเนาะตอนนั้นโทรศัพท์ข้อยจับอยู่เลานั่งอยู่ทางในห้อง กับหมู่เลาข้อยนั่งอยู่ทางนอก ทักมาว่าคิดฮอดเด้อที่ฮักว่าซั่น ข้อยก็อึ้งไปโดนเติบเนาะตอนนั้นอึ้งไปโดนเติบข้อยก็ย่างเข้าไปถาม ไผอันนี้วะ อ่าเพิ่นว่าอ้ายฮักเพิ่นว่าอ้ายฮักเจ้าตี้บ่ฮักกันแบบนี้วะข้อยก็ปะโทรศัพท์แล้วข้อยก็ย่างหนีเข้าห้องข้อยเนาะ ตอนนั้น จะค่ายแรงอีหลีใด จะค่ายแรงทั้งๆที่หาคืนดีเนาะ คืนดีกันได้สองมื้อแต่เขาก็มีความรู้สึกว่ามันบ่คือเก่านะตอนที่เขาคืนดีข้อย ความรู้สึกว่าเขาแค่ขอคืนดีซื่อๆเขาบ่ได้ฮักเราหรอกเขาฮักคนอื่นเขาแค่ขอคืนดีแบบ อ่าซื่อๆนะสิอาจจะบ่จักคำอธิบายกันเนาะข้อยก็บ่แม่นเขาตอนนั้นความรู้สึกเขาสิเป็นจั่งใดก็ บ่จักคือกัน แล้ว เขาก็บ่ได้ง้อข้อยเดะ บ่ได้ง้อบ่ได้หยังบ่ได้สนใจข้อย เขาก็เสอันข้อยเขาก็เฉยๆข้อยก็เข้าใจแหละข้อยเฉยแหละข้อยเริ่มเออโอเคแหละข้อยถือติอันตีโตออกห่างแหละเออข้อยสิบ่ไหวแหละกับคนนี้ว่ะ อาทิตย์หนึ่งเนาะบ่ได้ปากบ่ได้เว้านำกันเห็นหน้าไปโรงเรียนก็บ่ได้ปากบ่ได้เว้านำกันอาทิตย์หนึ่ง อยู่ๆมีมื้อหนึ่ง เขามาขอคืนดีข้อยเนาะ ตัดสินใจคักแน่แล้วว่าสิบ่คืนดีกับเขา แต่ใจก็ยังเสือกใจอ่อน ก็ญ้อนว่ารักเขาอะนะ เออถ้าบ่รักนี่คือใจบ่อ่อนนะเว้าอีหลีรักเขาแรงนะตอนนั้นน่ะเออเพราะว่าข้อยเป็นคนที่ จริงจังเดะจริงจังกับความรักเนาะตอนนั้นจริงจังกับความรัก และ <laughs> จริงจังจริงจังแบบโอ้ยเขาเขาคืนดีเว้าจ๊ะเว้าจ๋าหน่อยหนึ่งแบบแป๊วใจอ่อนนึกว่าพักหนึ่งหั้นแหละ แล้วข้อยก็คืนดีกับเขา ได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง คืนดีได้อาทิตย์หนึ่ง Man Nee ข้อยจับโทรศัพท์อิหยังหลายหลายอย่าง และเขา อั่น มันผู้สาวนั่นน่ะ เพิ่นคบสองคน คบคนนั้น เพิ่นคบไปคบอีก อั่น ผู้บ่าวทหารอีกคนหนึ่ง แล้วก็ไปคบอีกคนหนึ่งเป็นนักเรียนเนาะ สาเหตุที่เพิ่นกลับมาขอคืนดีข้อยก็ญ้อนว่า เพิ่นนั้น อันนั่นนะ สิเว้าง่ายง่ายก็รถไฟชนกันนะ แล้วก็อีกอย่าง เพิ่นสิเลือกผู้นั้นก็เสียใจ เลือกผู้นี้ก็เสียใจ เอาไปเอามามาเลือกข้อยเนาะ ข้อยคงตอนนั้นข้อยรู้ก็ญ้อนว่าข้อยจับโทรศัพท์เลา แล้วเพิ่นน่ะไปบล็อก อั่น สองคนนั้นไว้ แล้วเขาจักเบอร์ แล้วเขาตั้งแอปใหม่ เขาทักมาเป็นหยังเจ้าคือจั่งซั้นจั่งซี้ ทักมาสองคนหั้นนะ ข้อยจั่งรู้ว่า เออ ข้อยก็ทำเป็นเนียนคุย แล้วก็ข้อยก็งงงงแล้วข้อยก็รู้บาดนี้ เออ สาเหตุต้นตอมันเป็นหยังเขาคือจั่งมาขอคืนดีข้อย ก็ญ้อนว่าเขานั่นบ่อยากเลือกสองคนนั้น ก็ญ้อนว่าแบบเขามักหั้นนะ ให้สิเลือกไผก็เจ็บ เลือกไผก็เจ็บประมาณนั้นนะ สุดท้ายมาเลือกข้อย เลือกข้อยเพื่อ เพื่อ เพื่อให้ลืมเขา เพื่อเอาง่ายง่ายก็เพื่อแบบว่าให้เขานั้นอันนั้นนะ เอารูปคู่ขึ้นคือเก่า แล้วก็เฮ็ดให้เขาตัดใจหั้นนะ ประมาณนี้นะ เออ เนาะ พอข้อยรู้ไปซั้นบัดนี้ พอข้อยรู้ไปซั้นข้อยก็ไปร้ายเนาะ ข้อยก็เว้าเลยว่า เออ เจ้า ถ้าเจ้าบ่รักข้อย เจ้าบ่ต้องเอาข้อยอะ อ่า มาเป็นตัว อั่น ตัวลืมเขาหรือว่าอิหยังต่างต่างหั้นนะ เพราะว่าข้อยก็มีความรู้สึกคือกันได คนเรามันเจ็บหลายหลายเทื่อมันก็ มันก็จำได้ว่ะ มันก็มีความรู้สึกที่จากรักนี่กลายเป็นชังได้ เขาว่าซี้เนาะ ข้อยก็ย่างหนีบัดนี้ เลาก็ไปง้อเนาะ ไปไปง้อ ข้อยก็บ่ขอคืนดีบ่ยอมนะตอนนั้นข้อยมาเลยโรงเรียนตอนวันเนาะ ตอนแลงก็บ่ได้เข้าเลยโรงเรียน ตื่นมาบัดนี้มื้อเช้าไปโรงเรียนหั้นแหละ ปกติหั้นแหละ ก็คือตอนมาน่ะข้อยนอนคิดตลอดเนาะ คิดในใจต้องเอาคืนให้ได้ผู้หญิงคนนี้เนาะ กูต้องเอาคืนให้ได้ว่ะ คิดในใจนะ เอาคืนแบบว่าแบบ ต้องเอาให้มันเจ็บน่ะ เออ ต้องเอาแบบ เพราะว่ามันเฮ็ดข้อยเจ็บหลายเทื่อแล้ว จากคนที่ข้อยเคยจริงใจ จากคนที่รักไผรักจริงเนาะ เฮ็ดให้ข้อยเจ็บตลอดหั้นนะ เฮ็ดให้ข้อยจนแบบว่าแค้นในหั้นนะ กว่าฮอดแค้นเข้าพู้นแหละเนาะ ตอนนั้นข้อยก็เป็นผู้ชายแบบว่าแต่งตัวก็ปกติแหละ แบบเฉยเฉย เออ ก็แม่นอยู่ดอก แต่งตัวเฉยเฉยก็เนาะ เพราะว่าเขาแบบทุ่มเทเขาทุกอย่างหั้นนะ เขามาขอคืนดีตอนเช้า ข้อยก็ขอคืนดีบัดนี้ แต่ข้อยคิดไว้แล้วในหัวในใจนี่เนาะว่าต้องเอาคืน ข้อยก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองบัดนี้ ตอนนั้นข้อยก็เลี้ยงไก่เนาะ ไก่ก็ข้อยเป็นคนที่แพงไก่แหละ ขายไก่ กูขาย ขายไก่ อยากรู้ว่าขายไก่ไปหยัง ขายไก่ไปซื้อโส้งใหม่ เสื้อใหม่ อ่า อิหยังที่มันดีดีน่ะ กูซื้อมาเบิดอะ แบบเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบ แบบเอาจนแบบว่า ผู้สาวอื่นแนมหั้นนะ พอข้อยก็เออแบบเริ่มแต่งตัวดีขึ้นบัดนี้ข้อยเริ่มแต่งตัวดีขึ้น ผู้สาวบัดเริ่มมีผู้สาวแซวบัดโย้ อืมเป็นญ้อนกูแต่งตัวไปซี้บ่วะเขาจั่งอันอันนั้นเนาะเขาจั่งแบบอยากมีคนใหม่ว่ะเริ่มแต่งตัวดีแล้วบัดนี้เออไปโรงเรียนนี่ป๊าดะข้อยบ่อยากสิเว้าหวีผมนี่เหลื่อมมาบๆแมงวันจนพะลาดใช่ไหมมันจับผมข้อยก็ได้ <laughs> โคตรเดือมเลยหัวเลยเนาะตอนนี้ก็ญ้อนจะร้ายหั้นแหละจึงเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็เขาก็เริ่มแล้วก็เฮ็ดให้เขารักเดะบัดนี้เฮ็ดพยายามเฮ็ดให้เขารักเขาแรงแรงหาโอกาสเฮ็ดให้เขาแบบอกหักให้ได้เฮ็ดให้เขาเจ็บให้ได้นะก็หาโอกาสอยู่ข้อยก็คุยกับผู้สาวบ้านอื่นบัดคุยกับผู้สาวบ้านอื่นคุยอยู่ก็บ่ได้มักเขาหรอกเอาตรงตรงบ่ได้มักเขาแต่คุยคุยซื่อซื่อหั้นนะคุยแล้วก็ให้อันเฮ็ดแบบอันนี้เฮ็ดให้เขาเฮ็ดให้เขาอกหักหั้นนะเฮ็ดให้คนที่เฮ็ดข้อยเจ็บนี่ว่าพอคุยไปคุยไปบัดนี้อ่าผู้หญิงผู้นั้นก็เริ่มแบบว่าสิรักข้อยจริงจังบัดนี้คนบ้านอื่นทั้งที่ข้อยก็ว่าสิว่ารักก็บ่แม่นรักหั้นนะเออข้อยก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเออกูบ่น่าอยากไปตั๋วเขานะบ่ได้รักเขาอย่าไปตั๋วเขาข้อยก็เริ่มบอกความจริงเขาไปว่าเออข้อยอันนี้ข้อยก็หย่าเลยผู้นี้คนนั้นจักเป็นหยังข้อยก็ได้เจ้าชู้บ่เป็นเอาง่ายง่ายซะ <laughs> เสร็จเจ้าชู้บัดคิดเบิ่งเจ้าของแบบว่าคิดแบบความรู้สึกเขาหั้นนะถ้าเราไปตั๋วเขาจั่งซี้มันแบบมันบ่ดีเนาะข้อยก็เลยหย่าซะเอาไปเอามาบ่ได้เอาคืนซ้ำเนาะเอาไปเอามาบ่ได้เอาคืนซ้ำเอาไปเอามาข้อยรักเขาแรงกว่าเก่าอีก <laughs> เออ รักเขาแรงกว่าเก่าอีกแล้วก็บ่ต้องถามว่าผู้หญิงคนนั้นนี่แม่นไผก็คือแฟนปัจจุบันข้อยนี่แหละเออ <laughs> ก็คือคนปัจจุบันนี่แหละที่คบกันปัจจุบันนี่แหละอีหลีคือคนที่ปัจจุบันนี่แหละคบกันแฟนคนแรกแล้วก็ปัจจุบันนี่แม่นคนเดียวกัน <laughs> อันนี้เว้าความจริงเลยข้อยบ่ได้ตั๋วเนาะความจริงแฟนปัจจุบันนี่คืออ่าแฟนข้อยตอนนั้นแหละแต่ว่าหลังจากที่เราอ่าคบกันตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นก็คือเราก็บ่ได้เจ้าชู้เนาะบ่รู้เป็นหยังเพราะว่าเป็นเพราะว่าข้อยแต่งตัวดีขึ้นบ่เป็นเพราะข้อยแบบว่าอ่าหยังบ่บ่รู้กันตั้งแต่นั้นมาเราก็บ่บ่เห็นคุยกับไผเนาะบ่เห็นคุยกับไผแล้วก็บ่ได้เจ้าชู้เจ้าหยังแล้วก็เลิกเป็นคนเจ้าชู้นะเพราะว่าหนึ่งเพราะว่าข้อยขู่เลาว่าถ้าว่าเจ้าชู้อีกบัดนี้นี่ข้อยสิจูดเรือนเลาข้อยสิจูดเรือนอีหลีว่ะเออคันเจ้าเฮ็ดให้ข้อยเจ็บข้อยเฮ็ดให้ข้อยเสียใจนี่ข้อยไฟจูดเถียงจูดเรือนเจ้าแท้ๆว่ะเจ้าลองเบิ่งอะบ่เชื่อว่ะอืมเพราะว่า <laughs> ข้อยเป็นคนที่แบบว่าเว้าแล้วข้อยอยากเฮ็ดแท้เดะข้อยเนาะเว้าแล้วเฮ็ดแท้เดะบ่ได้แม่นว่าขู่ล้าๆเดะข้อยข้อยอยากร้ายนะข้อยเป็นแบบว่าเป็นเวลาข้อยอยากร้ายข้อยคุมสติบ่ได้นะถ้าแม่นสมมุติว่าสิตีกันสมมุติมีปืนข้อยก็ยิงโลดนะข้อยว่าข้อยเป็นคนแบบนี้เนาะคันข้อยโมโหแล้วแบบคุมสติบ่อยู่ มีปืน คนใดอย่างคนใดจะพูดเขาตีข่อยเอาสมมุตินะเขาตีข่อยข่อยมีปืนข่อยยิงตายดีนะข่อยบ่สอได้ข่อยเป็นคนแบบนี้เนาะมีมีดข่อยแทงก็ดีเนาะข่อยเป็นคนแบบ อันที่ว่าหยังก็ประมาณนั้นแหละเออคุมสติบ่อยู่เวลาข่อยอยากร้ายก็คุมสติบ่อยู่ถึงสิแบบ เอาง่ายๆก็แบบว่าถึงเขาสิใหญ่สูงแงนตีก็เขาตีสิบบาทข่อยตีบาทหนึ่งข่อยก็เอานะข่อยจะเป็นคนแบบนี้เนาะ แต่ว่าเวลาข่อยอารมณ์ดีนี่ อ่าดีไดพออยู่นำข่อยนี่หัวตลกอ่าพออยู่นำข่อยนี่น้อยนักที่ข่อยจะอารมณ์เสีย <laughs> อ่าอันนี้คืออารมณ์ส่วนตัวข่อยเนาะ หลังจากนั้นมาแล้วก็ บ่ได้เป็นคนเจ้าซุงเจ้าชู้หยังหรอกบัดนี้เริ่มเป็นข่อยบัดนี้ <laughs> ก็เป็นข่อยแล้วบัดนี้เนาะข่อยก็เริ่มเจ้าชู้แน่และเพราะว่าหนึ่งก็ ข่อยก็เบิ่งไปเบิ่งมาก็หน้าตาดีอยู่เฮ็ดจั่งใดซะเนาะไปทางใดผู้สาวก็แนมไปทางใดผู้สาวก็แซวหั้นนะก็เริ่มแบบโอ้กูก็หน้าตาดีอยู่ตั่วนี่ว่าซั่น <laughs> ก็เริ่มแบบเออมีความเจ้าชู้แล้วบัดนี้ อืม ความเจ้าชู้แบบเจ้าชู้แบบใดก็บ่แม่นว่าถึงว่าแบบไปนอกใจนอกใจแต่ว่าคุยปกติแบบคุยเขาทักมาก็คุยปกติหั้นนะข่อยก็ได้ บ่แม่นสิว่า คุยซั้นซี้นัดกันพักละปั๊บๆๆๆเลยก็บ่แม่นเนาะตอนนั้นก็ยังเฮ็ดบ่เป็นดอกอายุยังน้อยตอนนั้นก็ได้ ข่อยก็ เสียสดตั้งแต่อายุสิบสามประมาณนั้นแหละเนาะข่อยยังน้อยอยู่ อันนี้หยอกหยอกอันนี้หยอกเนาะคลิปนี้ก็บ่ต้องให้เศร้าหลายคลิปนี้กันเนาะถ้าบ่ได้หยอกก็บ่ได้หัวถ้าผู้สาวส่ำน้อยบ่มีผัวก็เหี่ยวสิพืดๆนั่นแหละ
What? What the fuck?
แหละคือเขาว่าหั้นแหละเนาะ อ่าก็คือแฟนคนแรกก็คือปัจจุบันกับคนปัจจุบันนี่คนเดียวกันเด้อ ข่อยเป็นคนที่ฮักไผฮักจริงเอาง่ายๆซะ ฮักไผฮักจริงข่อยบ่แม่นคนที่ อ่าอันนั้นอันนี้ดอกคบกับแฟนปัจจุบันนี่ก็บ่ต้องถามดอกว่าจักปี ตั้งแต่อายุ สิบห้า สิบหกจนถึงปัจจุบันนี่ก็ยี่สิบกว่าเอ้าคิดเอา จักปีก็ได้เนาะแต่ยี่สิบสองเนี่ยปัจจุบันนี่ หลายปีแล้วแหละ อืม แฟนคนแรกเนาะแฟนคนแรกแล้วก็แฟนปัจจุบันแต่ว่า สิเป็นแฟนคนสุดท้ายบ่นี่ก็บ่ฮู้คือกันเนาะบ่ฮู้อนาคตอันนี้อันนี้บ่จักคือกัน แต่ว่าถามว่าเดี๋ยวนี้คบกันดีบ่ฮักกันดีบ่ก็คือเก่าเนาะก็ฮักกันดีแพงกันดีก็ปกติคือเก่า ตอนนี้ก็ได้บ่มีหยังผิดเถียงใจกันบ่มีหยัง ต่างคนแบบเริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เริ่มเข้าใจกันขึ้นเนาะเป็นผู้ใหญ่หยังขึ้น ทางที่ดีก็มีแต่หาเงินหาหยัง ดีกว่านะเอาสิเอาเวลามาผิดมันจังกันมันบ่แม่นแนวเนาะ ปัจจุบันนี่ก็คือว่าแหละก็ดีอยู่ดีเนาะปัจจุบันนี่เรา เป็นคนดีแหละแล้วก็อีกอย่างเราเป็นสายเปย์ สายเปย์ได แฟนข้อยเป็นคนสายเปย์ เปย์แบบใดนั่นก็คือตอนที่เลาไปไทยหลังจากที่ลาวอั่น อ่าขอคืนดีข้อยคืนดีกันปกติอะ พักเรียนเลาไปไทยเนาะ โทรศัพท์ข้อยโทรศัพท์ข้อยราคารุ่นเก่าเก่า เก่าเก่าเนาะราคาหลักพันนี่แหละถ่ายรูปก็บ่ได้ดีดอก เลาไปหาเงินนำเอื้อยเลา หาเงินเรียน เลาซื้อโทรศัพท์สองเครื่องตอนนั้นมี เจ สอง แล้วก็ iPhone iPhone สี่ เอส หยังประมาณนั้นแหละ iPhone สี่หยังนี้แหละ แล้วเลาถามว่า อ่าเอาบ่โทรศัพท์ข้อยก็ว่าเอาแหล้วเนาะข้อยอยากได้โทรศัพท์เว้ยโทรศัพท์กูซื้อพันเดียวหนึ่งว่าซั้นถ่ายรูปก็บ่ได้ เออไล่แต่เล่นเฟซกับเล่นอ่าบนแอปซื่อๆโย่ ถามว่าเลือกเอาว่าเจ้าสิเอาอั่น iPhone หรือเจ้าสิเอาอั่น เจ สอง ไอ้ Samsung เจ สอง โอ้เลือก iPhone เด้อกูว่าซั้น เออเลือก iPhone มาปึ๊บเลาให้ให้ iPhone เนาะให้ iPhone แล้วก็เครื่องนักเรียนหยังต่างๆนี่นะ เครื่องนักเรียนแบบเสื้อผงเสื้อผ้าหยังต่างๆนับแต่ส้งสะแอวหยังเลาก็เป็นคนซื้อให้ แล้วก็ไปบัดนี้ไปโรงเรียนบัดนี้ ข้อยก็เริ่มแต่งตัวดีขึ้นแล้วบัดนี้เนาะพัฒนาขึ้นไปเรียน ม.สี่ เนาะพัฒนาขึ้นไปแล้วแต่งตัวดีโอ้แต่งตัวโก้แล้วบัดนี้ ไปผู้ใดทางใดนี่ผู้สาวก็แนมบัดนี้เลาก็โย่หึงแล้วบัดนี้หึงข้อยบัดนี้เนาะเริ่มบ่อยากให้ข้อยแบบว่าไปคุยไปแชตกับไผบัดนี้จาก บ่ได้ให้รหัสเฟซก็เอารหัสเฟซเข้าไปบาด รหัสนู่นนี่นั่นจักเบิดบัดนี้เนาะ ข้าวเปียกหรือว่าเฝอนี่ เลาจ่ายเบิดนะเงินข้อยบ่ได้จ่ายให้นะไปโรงเรียนเบิดปีนะเอาง่ายง่ายซะข้อยจ่ายข้าวเปียกให้เลากินมีอยู่บ่ห้าเทื่อสิบเทื่อนอกหั้นคือเลาจ่ายเบิดทุกอย่าง สายเปย์นะเพิ่นน่ะ เออข้อยก็โอ้มักเลยโอ้คุ้มอยู่นะว่ามึงเฮ็ดกูเจ็บใจมึงเปย์กูแบบนี้คุ้มอยู่โทรศัพท์กูก็ได้ว่ะอิหยังกูก็ได้ว่ะ ส่งเสื้อผ้านี่คือเสื้อคู่บ่หยังบ่ต่างๆนะ เลาให้เบิดนะ เออเวลาไปบุญส่งเรือปีนั้นมีบุญส่งเรือเนาะไปบุญส่งเรือข้อยน่ะบ่มีเงินบาดนี้ ข้อยบ่มีเงินเลาชวนไปบัดนี้ อ่าเงินเพิ่นน่ะสิแม่นเท่าใดสามพันบ่หยังนี้แหละเนาะ ชวนไปว่าอยากได้การ์ตูนบาดนี้ อยากได้การ์ตูนข้อยว่าบ่มีเงินไดว่าข้อยบ่ได้มีเงินว่ะบ่เป็นหยังว่าข้อยจ่ายเองเจ้าปาให้ข้อยก็ปาเลยว่าโอ้คือแม่นขนาดข้อยก็ได้ปาการ์ตูนเนาะการ์ตูนใหญ่ใหญ่อยากได้หยังปาให้ คนแถวนั้นอิจฉาเว้ย <laughs> คนในอั่นผู้สูงเรืออยู่สวรรค์น่ะอิจฉา ว่าข้อยน่ะเป็นคนปาการ์ตูนให้ก็แม่นว่าคนข้อยเป็นคนปาแต่ว่าเงินน่ะผู้สาวจ่าย <laughs> เงินน่ะผู้สาวจ่าย เออกินเผอกินอิหยังต่างๆมีแต่ผู้สาวจ่าย ค่ารถไปอะผู้สาวจ่าย เนาะข้อยบ่ได้เสียเงินจักกีบนะ ถือว่าคุ้มอยู่ตอนนั้นก็ได้ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ ก็ยังคือเก่าเนาะก็ยังเปลี่ยนกันจ่ายอ่ะง่ายๆก็เปลี่ยนกันจ่าย เออก็ยังฮักกันดีปัจจุบันนี่ก็บ่มีหยังผิดใจเถียงกันนั่นแหละ คนแรกแล้วก็คนปัจจุบันเนาะโอเคเนาะคนใดที่รับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Man Nee โปเซ่เด้อเพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยลงคลิปปานใดเพราะว่ายุ่งๆครับ ตอนนี้พัฒนาอ่ามาเฮ็ดเพาะพันธุ์ขายไก่ตีเนาะขายไก่ตีช่วงนี้ขายไก่ตี แล้วก็เฮ็ดฟาร์มเฮ็ดฟาร์มไก่ตีแต่ว่าฟาร์มก็บ่ใหญ่ปานใดดอกก็ยังสิขยายเพิ่มเนาะขยายเพิ่มขยายฟาร์มเพิ่ม โอเคนะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อทุกคนเนาะอ่าบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางไก่ตีเฮาบ่หรือว่าหยังงี้เนาะฝากติดตามนำเนาะ